สาธุ อยู่ดี
นี่นะครับน้องนกยูงนะครับ พาน้องนกยูงมาเจิมรถนะครับรถใหม่
เจ๊ทายเอาคุณยายนำไปเลย คุณยายสรงน้ำพระ
แต่เมื่อแล้วมันบริมายาย
จ้า
ที่มาก็บอกเขาง่ายย่างบ่อยากหานยังวะ
อ่า
อืม
มาวัดเนี่ยใหญ่
จ้า
คุณยายก็ส่ง
ย่างบ่อยากหานอายุหลายแล้วรถตกมาปีนี้แปดสิบเอ็ดรถ
โอ้คุณยายแปดสิบเอ็ดแล้วบอกครับ
ย่างบ่อยากหานยังวะ
อ่า
อยากหัน
จนบอกลูกว่าโอ้ยแม่สิบ่อยากหันคือตะเก่าแล้วเด้อวะ
แปดสิบเอ็ดอะไรนี่
แปดสิบเอ็ดปีนี้เลย
โอ
คุณยายแปดสิบเอ็ดอะไร
้แปดสิบเอ็ดปีละแข็งแรงค่ะนะคุณแม่
จ้า คำบริไปสร้างจะเทื่อจะเกิด
อืม
ยังบ่ได้ไปเข้าโรงวัดจักเทื่อแต่เกิดมานี่นะ
อ๋อ
อยู่เขาอยู่ผู้เดียวผัวพัดตายป้าสี่ปีแล้ว
แข็งแรงแข็งแรง
อ๋อ
บนแล้ววะนกไปอยากเอาผัวหมาของบ่แล้วเต็งเฒ่าแล้ว
อืม
เออ
เงินเราก็หาไว้หาเช้าดูทางเช้าดูทางทานเนี่ยหลุด
อืม
อืม
บ่อยากเอาหางมาหยุ่ง
สาธุสาธุสาธุ
แม่นความยาย
ทำมาเลยตะเวนอยู่นั่น้นี่แล้วเขาบ่นอนเลย
น้ำคุณยายเอ ย อืม
ลูกละมาแต่ทำงาน ธนาคารเลยมันก็มาห้องใส่แม่แม่ก็โผล่ออกมาสาแล้วก็ลบเขาไปนอนเลย
จ้า จ้า
ไปนั่งสมาธิอยู่
จ้า
ผู้เดียวสบายยาย
อ๋อ
เออ
ไปเว้า
นั่งสมาธิได้ฟังได้เจ้า
อย่าพุทโธธรรมโมพุทโธธรรมโมอยู่นั่นเนี่ย
คือเจ้าเพราะกันนั่งสมาธิเป็นคือเพื่อนอยู่
มันไม่ได้คือเที่ยงคำลูกก็อย่างเมื่อแล้ว
ท่องเป็นอยู่บ่
ครับแม่นอยู่ดอก
จ้า
ลูกหลานก็เป็นคู่เทศบาลผู้ดูทาง
จ้า
ผัวมันก็คลายคลองเนื้อลูกศิริวัฒน์นั่นแหละ
แข็งแรงขนาดเลยคุณแม่คุณยายเอ้
ลูกเต้ากับพอนะนะมีแต่ตาได้มาแล้วก็อยู่ไปนี่แหละไปเว้า
ยแปดสิบกว่าแล้ว เบิ่งแน่ขนาดว่าเราบ่แข็งแรงเราบ่ปวดแข้งปวดขาเรา
โอ้ยเนาะ ว่าหักย่างบ่อยากหันแล้ว
ยังองค์นะก็ยัง
หันองค์นั่นยังบ่ทันได้บ่ทรงพระบ่ทันได้ฮอดครบซ้ำว่าเฮา
ตกมาปีนี้
องค์นั่นเพิ่นไปตั้งไว้ทางนั้นเนาะ
คุณยายอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับยังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะครับ แม่ลุงเพชรนะครับ เรามาส่งน้ำพระ คุณยายครับคุณยาย
ปัด เราเอ้ย เอาเฮ็ดบุญนำเพิ่นนั่นน่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ปอนเงินน้ำเพิ่นก็เด้อ
อืมโอน
มีหน่อยก็ปอนเนาะคำเงินคนเฒ่า
ครับ
ดูเงินผู้เฒ่าเนาะหอย
เงินคนเฒ่าเงินอสมได้ละมาทาน
เออ
<laughs>
ทานไปนี่เลย
คุณยายนะครับ
เอาไว้ ตายแล้วมันก็เอาไปนำได้หน่อยใหญ่เนาะ
บ่แล้วสุเจ้าอยู่บ้านใดคะ
บ้านนาน้อยอะครับ
เอาอยู่ว่าน่ะน้อย
โอ้
คอยจะดีลูก
พี่น้องบ้านนาน้อย
เออลูกเขามาจากกรุงเทพมันพันออกรถหรอกค่ะเดินโคชาวบ้านละ
ครับ
โอ้
ดอก
ลูกคอยกันลูกไส้หมอผู้อยู่ในธนาคารนะนะผู้ที่หนึ่งนะทำงานอยู่ในอำเภอแล้ว ผู้ที่สองรถเฮียนจบ จบแล้วพ่อหากำลังใจไปซื้อรถหาสามแสนสี่แสนหา
เออ
ซื้อรถ
โคตรเพื่อ
เออ
เรียนจบ
รถ ตีจ้าแล้วเพื่อนละพาแม่หยาแม่หยาว่าเอาแม่หยาไปอ้อมบ้านซะก่อนดิ
อืม
ไปย่อสปูสวัสดเนื้อซะก่อนผู้ใดซื้อรถแล้วมาเอาแม่หยาเอาคนแก่สั่งรถไปซะก่อน
เออ
ครับ
เวลามาเอาแม่ไปเลยแม่ละเหาพรเพื่อนเลย ลูกอันสะลานนะ ลานสองคนบักนะมันเห็นนะแม่บุญข้ามบุญอยู่เห็นพรนะแม่เนาะ
ครับ
คำเพื่อนว่าเขาเปรียบเกินคู่ข้าว พอแล้วมาคือสาวพอเห็นน้ำแม่รถแม่เฒ่าปัตตาบอดพอเลี้ยงลานกับผ้า
เออ
ซื้อเสือซื้อผาไปหาแล้วเหาพรเดี๋ยวนี้รับพรแล้วเลย
เออ
รถ
ที่แรกเขาพูดเขาภาพเขาแข็งเลยเขาได้ทำให้มันแห้งแล้ว
จ้า ได้รับพรแล้วเลย กินกับผู้หันเอาอันนั้นมาห่อยเอาอันนี้มาห่อยรถ
เออเออ
ดูทางกินดูทางทาน เมื่อเด้อค่ะเด้อ
เนี่ย จ้า
ครับ
ร้อนน้ำปูปลาละพัน
ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ